แล้วขับเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีกล้อง เตรียมตัวไปทำงานอีกแล้ว วันอังคารชีวิตต้องสู้ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่สมศรีอีกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ชีวิตเช้านี้ มาวันนี้ 8 องศานะคะ ไม่หนาวมาก ไม่หนาว ถ้าจะบอกว่าไม่หนาวเลยก็เป็นไปไม่ได้ <coughs> ไปสู้งานด้วยกัน วันนี้มี plan ใหญ่ก็คือที่ทำงานจะให้ทำคริสต์มาสดินเนอร์คริสต์มาสดินเนอร์มีอะไรบ้าง เนื้อ มาพูดเกี่ยวกับเนื้อที่ใช้ในอาหารคริสต์มาสดินเนอร์ มีเนื้อ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอานะคะ เนื้อไก่ มีแฮม มีเนื้อแกะก็มี แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาเนื้อไหน แต่ที่ทำงานวันนี้ออเดอร์มา turkey turkey นี้ก็เป็นไก่ใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นสำหรับเนื้ออกไก่ ที่แม่สมศรีจะต้องเอาเข้าเตาอบ แล้วก็มามีอะไรบ้าง ผัก ผักนี่มีหลากหลายบรอกโคลี sprout sprout ก็คือคล้ายๆกับกระหล่ำแต่ว่าเป็นกระหล่ำที่แบบหัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะที่นี่เขาจะเรียก sprout ถ้าแม่สมศรีใช้คำไม่ถูกต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กินบ่อยๆ บางทีเราก็จะลืมว่าเขาชื่ออะไร แครอทบรอกโคลีและที่ขาดไม่ได้ก็คือ มันฝรั่ง มันฝรั่งมีทั้งมันฝรั่งบด มันฝรั่งอบก็มีอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรแบบไหนแม่สมศรีหัวหน้าออเดอร์มาให้มันฝรั่งบด ก็เอามาบดเอง และมันฝรั่งอบเราก็ต้องอบเองพี่น้องขาเราแบบงงมากว่าแม่สมศรียกมือให้แท็กซี่เขาออกไปก่อน มาติดอยู่ตรงวงเวียน เราก็ต้องให้ทางเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะตะบี้ตะบันไปอย่างเดียว นั่นแหละค่ะวันเขาก็จะมีของหวาน ของหวานนี่ก็จะเป็น mince pie <coughs> แม่สมศรีไม่เคยชอบเลยนะคะ mince pie แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรที่ดึงอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่ดึงแล้วจะมีของขวัญอยู่ข้างใน เขาจะวางไว้กับโต๊ะ แม่สมศรีก็ต้องจัดโต๊ะนู่นนี่นั่นให้เด็กคริสต์มาสดินเนอร์ก็คือทุกปี มีหนึ่งครั้ง ก่อนคริสต์มาสเพราะว่าช่วงคริสต์มาสที่ทำงานแม่สมศรีจะหยุดนะคะ จะหยุดวันที่ 25 พอดี แต่ปีนี้นะคะ ก็จะทำ รถติดมากเพื่อนๆค่ะ ลืมไปแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ สไตล์เราคุยไปถึงไหน เพราะว่าใจก็จดจ่ออยู่กับเมนูอาหารที่เราต้องทำและ ตาก็มองทางด้วย รถซ้ายขวาเราก็ต้องให้ทางเขาด้วย การขับรถเราวอกแวกไม่ได้นะคะที่นี่กระจกหลังกระจกข้างเราก็ต้องมองตลอด อีก 10 นาทีจะถึงเวลาเข้างาน แบ่งปันกันไปชีวิตในต่างแดนไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เราต้องสู้เราต้องทำนะคะเพื่อนๆ อย่ามาบอกว่าได้ผัวฝรั่งแล้วจะรวยรวยทุกคนฝรั่งเขาก็ทำงานหาอยู่หากินเหมือนบ้านเรานี่แหละค่ะ เขารู้จักกิน เขารู้จักเก็บ เขารู้จักใช้ เขารู้จักวางแผนเฉยๆ ทำไมถึงบอกว่าฝรั่งรวย ในแต่ละปีที่เขาทำงาน เขาวางแผนไว้แล้วว่าปีนี้เขาต้องมี holiday คือเขาจะแตกต่างกับบ้านเราเนาะเพื่อนๆค่ะ บ้านเรา <laughs> ไม่ขอพูดเลยดีกว่า <laughs> ทำงานเท่าไหร่บางทียิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้ แต่ที่นี่ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ถ้าเรารู้จักการวางแผนการใช้ชีวิต วางแผนการเงิน แบ่งสรรปันส่วน ส่วนไหนใช้ ส่วนไหนเก็บ ส่วนไหนเก็บไว้เป็นค่าเล่าเรียนลูก ส่วนไหนออม คือเขาวางแผนมาเรียบร้อยแล้วค่ะที่นี่เขา สอนกันตั้งแต่ยังเป็นเนิ่นๆเลยนะคะ ก็เราก็มาเล่าสู่กันฟัง นี่ทำงานไปทำงานด้วยกันกับแม่สมศรี ขับไปคุยไป มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างบางทีก็บ่นไปเรื่อย ชีวิตประจำวันของเราเนาะเพื่อนๆค่ะ ถ้าให้เลือกแม่สมศรีก็เลือกทำงานทำไมถึงต้องเลือกทำงาน เราไปทำงาน เราได้เพื่อน เราได้ภาษา คือเราได้พูด เราได้คุย เราได้ออกจากบ้านทุกวัน เราเป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ ถ้าอยู่แต่บ้านแม่สมศรีอยู่ไม่ได้นะคะ การใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคน ชอบอยู่บ้านไม่ชอบทำอะไรเลย แต่สำหรับเราคือเราชอบออกจากบ้าน เราเป็นคนที่บ้างาน เคยบ้างาน รับจ็อบทีหนึ่งสามงานก็มี แบบคิดอยู่ในหัวคำนวณว่าวันนี้ต้องมีเงินเท่าไหร่ อย่างนั้นอย่างนี้คือ นั่นแหละค่ะ การใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันวันนี้รถติดมาก วันอะไรเนี่ย เขาก็ไม่ให้ทางเลยนะคะ ข้างหน้าเขาไม่ให้ทางเลย ขนาดว่าเรา นั่นแหละเพื่อนๆค่ะ ขับไปคุยไปบ่นไปและรถเมล์ก็เยอะด้วยนะคะ รถเมล์ก็เยอะช่วงเช้า รถเมล์เยอะไม่ดี <laughs> ไม่ดีตรงไหนคือเขากินพื้นที่ คันหนึ่งก็เท่ากับรถสองคันแล้ว อะไรประมาณนี้ ชิต เสียงเบรกรถแม่สมศรี คือเราเบรกเกินไป แล้วข้างหลังก็จ่อตูดเราเกินไป อะไรนี่คุณจะไม่ให้ทางเราเลยเหรอ เรางงมาก เขาไม่ให้ทาง เราก็ออกไปไม่ได้ เป็นวงเวียนที่วัดใจอยู่กันไป วัดใจ ยกมือให้เขาเพราะว่าเขาให้ทางเรา เขาใจดีเขาให้ทาง เราก็ต้องยกมือให้เขานะคะ เพราะว่าเป็นธรรมเนียมของคนที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มาขับรถกับแม่สมศรีก็จะได้เห็นในแต่ละเช้าที่ มีอะไรให้เราตื่นเต้น มีนู่นนี่นี่ให้เราได้ทำการขับรถที่นี่ ต้องใช้สตินะคะเพื่อนๆ เราจะวอกแวกไม่ได้ คือช่วงเช้า แต่ละคนเขาก็รีบ บางคนก็รีบไปส่งลูก บางคนก็รีบไปทำงาน รีบเข้างาน บางทุกคนเขาก็เร่งกันทุกคน ก็เหมือนกับเรา เราก็ต้องแบบทำอย่างมีสติ ขับรถอย่างมีสติ นี่แหละค่ะ มาตามติดชีวิตแม่สมศรีวันนี้ ทำกันไปเพราะว่า ทำไมทำวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้มีกิน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู เช้านี้ เป็นชั่วโมงที่เร่งรีบเร่งด่วน ปกติเราก็น่าจะถึงที่ทำงานแล้วในช่วงเวลานี้ แล้วขับเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีกล้อง เราก็ต้องดูดีๆ ดูทางดีๆ นั่นไง เสียงอะไรนี่ รถเยอะช่วงหน้าโรงเรียน ถึงแล้วเรียบร้อย แม่สมศรีก็จะขออนุญาต จอดรถนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ พี่น้องดูสภาพนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ